แม่เบนซ์เผยภาพเมื่อปล่อยลูกสาวสองคนไว้ตามลำพัง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวเบนซ์พรชิตา และสามีหนุ่มมิก ที่ตั้งแต่ทั้งคู่มีลูกสาวลูกชายอย่างน้องปิม ปางและน้องเปรม มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ก็ดูเหมือนว่าครอบครัวนี้จะมีความบันเทิงมากยิ่งขึ้นล่าสุดแม่เบนซ์ได้ออกมาเผยคลิปลูกสาวน้องปีมน้องปาง เมื่ออยู่ด้วยกันสองคนโดยไม่มีพ่อกับแม่อยู่ด้วย งานนี้สองสาวสุดแซ่บก็ได้นำแป้งมาละเลงไว้ทั่วบ้าน แถมยังพากันทาหน้าขาววอกกันอย่างสนุกสนาน พร้อมทั้งสาวเบนซ์ยังได้ลงแคปชั่นว่าเมื่อปล่อยลูกไว้สองคน งานนี้ทำเอาแม่เบนถึงกับปวดหัวเลยค่ะ เจอความน่ารักแสนซนของเด็กๆเข้าไป แม่เบนถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว มีลูกๆคอยสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกวันแบบนี้ รับรองว่าการอยู่บ้านของแม่เบนนั้นไม่มีเหงาแน่นอนค่ะ